โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนนะครับ ไปพาทัวร์ map พี่แท็กนะฮะที่เป็น map ที่ผมเรียกได้ว่าเป็น map บุกเบิกเลยแหละที่ผมเคยเล่นนะครับนะ ซึ่งก็ตอนนี้นะครับทางเราก็ เหมือนจะเคยพัฒนาไปแล้วนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับก็คือ ไอตัวเนี้ยป้ายอะแล้วก็บล็อกนะครับ นะก็ถือว่าไม่ได้เข้ามาเล่นนานมาก สาเหตุที่ผมเลิกทำ10 EP ไปก็คือ ผมต้องการที่จะใช้ เวลาของผมนะในการเตรียมความพร้อมทำเกมอื่นที่แบบมันดีกว่าเกม Minecraft อะ แต่ผมก็ยังทำไม่ได้เพราะว่า อย่างที่บอกอะว่าสเปคคอมผมมันคือไม่รู้อะคืออย่างที่บอกนะก็คือ <laughs> ตอนแรกผมว่าผมจะที่จริงอะคือทุกคนน่าจะจำคอมพิวเตอร์ที่ผมเคยซื้อนะก็คือเครื่อง3,200 บาทนั่นแหละนะครับประมาณ 3,000 บาทนะ ทีนี้ก็คือผมเนี่ย อารมณ์แบบเหมือนแบบแบบอยากไปเปิดแบบ BT ไง สุดท้ายเป็นไงครับพังอะ ก็คือบูต Windows ไม่ได้นะครับ แล้วมันก็ BIOS เนี่ยก็ไม่มีหัวข้อบูตด้วยนะประเด็น บูตแบบบูตแบบที่เป็นบูตแบบหัวข้อบูตโดยเฉพาะเลยก็คือมันไม่มีด้วยนะคือผมก็ไม่รู้ว่าจะไปตั้งค่ายังไงนะครับเผื่อมีคนสงสัยนะครับว่าRyzen 5 4600เนี่ย กับ Ryzen 5 4500เนี่ยมันแตกต่างกันไหม ผมต้องพูดตรงนี้ก่อนนะครับว่ามันแตกต่างกันนะ แล้วก็ผมคิดว่าความแรงน่าจะพอๆกับ Ryzen 5 4500นะฮะ แค่ว่า มันโดนตัด การ์ดจอ onboard ออกนะ Ryzen 5 4500นะครับ แต่ว่า Ryzen 5 4600เนี่ยก็คือ คุณสามารถเล่นเกม onboard ได้นะครับในระดับหนึ่งแล้วก็ สามารถใช้งาน onboard ได้ลื่นๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดู YouTube นะครับหรือ การเข้าเว็บ Google ดูหนังอะไรอย่างนี้นะครับก็ สามารถทำได้เช่นกันนะคือ onboard นะครับผมก็เพิ่งสังเกตแล้วว่า map Minecraft ผมทำอะไรไปเยอะมาก sugar cane อะไรคือโตหมดแล้วคือผมก็ทำไว้เยอะอยู่นะท่านผู้ชมนะ นี่ก็คือเก็บอะไรเยอะนะครับ ก็คือหลักๆเลยนะครับตอนนี้ โต๊ะที่ผมใช้เนี่ยใครที่เคยดูไลฟ์สดผมนะ คุณจะรู้เลยว่าโต๊ะที่ผมใช้มันเป็นโต๊ะญี่ปุ่นเว้ย แล้ว <laughs> ปัญหาก็คือพอโต๊ะญี่ปุ่นแล้วยังไงครับ พอโต๊ะญี่ปุ่นแล้วก็คือมันนั่งลำบากนะฮะ แล้วก็คอมคีย์บอร์ด เมาส์อะไรนี่คือมันยังไม่ค่อยเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยยังไม่กล้าลง คลิปหรือรันวงการ YouTube แบบเต็มรูปแบบนะเพราะว่า คือทางผมก็ไม่ได้มีตังอะไรหรอก ช่วงนี้ก็พยายามเก็บตังอัพแรมอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะมีใครสนับสนุนผมหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ CPU ที่ผมใช้ Ryzen 5 4600 นะครับ แล้วก็แรม 4.5 จิกนะครับ คือผมไม่รู้นะว่าพอหรือเปล่านะ SSD 240G นะครับ เนี่ยตอนแรกผมว่าผมจะอัพแรม 8 นะ ไอตอนแรกผมว่าจะอัพแรม 16 แต่ว่าคิดไปคิดมาแล้ว ผมว่าผมอัพแรม 32 เลยดีกว่านะครับ ถ้าเมนบอร์ดผมไม่รองรับบัส 3200 ก็คือจบเลยนะ โอเค เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ ผม GAMEMODE ขออนุญาตลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกันนะ ซึ่งก็ไม่ได้พูดประโยคนี้มันนานนานนะตั้งแต่ผมท้อวงการ YouTube ไป โอเคท่านผู้ชมไปละ